สวัสดีเจ้าวันที่ช่องของงานนี้กับปุ้มอยู่กับปุ้มคงดำทิ้งครับ ครับมาตึงกะเงียบในบ่ นี่ขนาดมาไล่เดียว นี่ตีเจ็ดเลือเดียวมาวันนี้ ไม่เคยมาที่ แบกโก้กระตุ้น แบกโก้รู้ไปไหนไหม เน่าเอาไปโจดกันหนกเดี๋ยวบ่ผู้ปั้นเนาะวะ แบกโก้ เดี๋ยวเราหัดจาบีกันก่อนครับมาแล้วว่าจะเจ้า เดี๋ยวปาปะเลชาบีเรากับบริษัทเราใจแบบนี้ครับจาบี บริษัทเราใจ ไม่ก่อยมันเปื่อนครับ นี่ครับจาบี เราใจจาบีรถครับ รถ อาทิตย์ละบาท ไม่เลือกมือ จาบีใจไอ้แบบนี้เยอะนะครับบริษัทเรา ไม่เคยใจไอ้ปันเดี๋ยวว่า กระเยากระเยาใจนู้ เดี๋ยวผมมาจาบีก่อนครับ โน้ตเจียงไปกู้มาแล้ว เดี๋ยวกับมาเต้จาบีอะไรเดี๋ยว ก่อนเลยก็เราตอดก่อนกับตอด บิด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 แน่นไปนิดนึง บาพลัง รถอาทิตย์ละบาทกับความสะดวกสบาย รุดออกไปแล้ว เงียบ หมดแล้วก็ตุ่ม ดึงไอ้นี่ครับดึงไอ้นี่ ดึงไอ้นี่ เนี่ยดึงเก็ต อันนี้ตั้งก่อน เดี๋ยวเลือกก็ใส่อันนี้ครับ เพื่อก็ยังใจไม่เป็นกับไม่เคยใจ เนี่ยใส่ลงไปอันนี้มันมีเกลียวนะตรงนี้มีเกลียวแต่ก็บวกกับเกลียวตัวนี้ ใส่ลงไปปะนี้ แต่ก็มุน มุนให้ทุดเลยกับทุดเกลียวเลย เนี่ยมุนให้ทุดเกลียวเลย เออ ซึ่งไอ้นี่เป็นโก้มเป็นไอ้ปองนะเป็นปอง ไอ้นี่เป็นปอง ของผมมัน วินอ่าไปกู้กันก็มีนายเอาไปจ่ายอยู่บอกจ่าเบียน ไอ้นี่มันจะเป็นตรงรูปตัวนี้ ไอ้ไอ้ตัวนี้ มันจะเป็นตรงอันตรงรูปอันนี้รูปเดียว อันนี้บอกนี่อ่าเขาตุ่มเดียวนะครับเพราะอันนี้มันเตี้ยมันก่อน ถึงก็ ผมเก็บมาแล้วก็ไหนว่าก็เจอไอ้นี่มา มาใจ เนี่ยว่าเดี๋ยวป้าไปเล็กลบก็ไอ้ปีไหนไอ้นี่ ผมเอาตรงรูปผมลบไอ้ตรงรูปนู้นมันจะออกไว้ แบกู มันจะออกไว้นะครับแล้วก็มันจะนักนักมือ ถึงแบกูมันจะอัด มันมันมันเก็ตมือมันปีไหนว่ามันเก็ตมือเวลาเราอัดเร่งเร่งตู้มันมันมันอัดไม่ไกลไปมัน มันแกล้งตรงรูปมัน นี่ครับแล้วก็ใส่ลงไป แล้วก็บิด เออไม่ไม่เลอะมือกับไม่เลอะมือ เออแล้วก็ดึงตัวนี้ออกอันเดิม บิดเลยนะเออ เออออกแล้ว อ่า โอเคครับ เพื่อก็ยังทำไม่เป็นนะครับถ้าคนที่ทำเป็นแล้วก็เออก็โดดกัน เดี๋ยวมาเน่ นี่เพื่อคนทำไม่เป็นเพื่อคนอยากอีใจนะครับ รถหนึ่งอาทิตย์ละบาท ทิปโลถ้าเราอัดติ้งประมาณสองร้อยสองร้อยนิดๆกับ มันไม่เลอะมือ เวลามาอัดในโบ๊ะแบบนี้นะ เสร็จแล้วครับเสร็จแล้ว ไม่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 เก็ตมือครับทำกันไม่เก็ตมือเลยครับไม่เลอะมือ ไม่เลอะมือ ปั้นปั้นไม้ตันวะ นี่ตาเราอัดตัววันนัดตอนนี้ วัน แต่วันวันบอกนี่ เราอัดปนี้อยู่เรื่อยๆทุกวันแต่ถ้าว่าหลายๆวันนัดตีกัน เมื่อรักอาทิตย์หนึ่งอัดตี ประมาณ ตรงบอก ประมาณเองเม็ด แต่ถ้าว่าเราอัดปเนียนวันวันไม่ถึงบอกครับเนี่ยวันไม่ถึงบอก ไอ้นู่นอย่างนี้ถึงกันเลยก็เดี๋ยวอย่างตอนนี้ ถึงเมียผมได้บอกไม่ได้ตอนนี้เลย อัดวันนี้วันนี้ แต่ถ้าว่าดำไรเม็ดกันครับ วันบอกบอกลึงผมอัดแต่จองลางนี้ดำเพิ่งอัดไปไม่ เด็กว่าวาตื้อนี่ดำเอาเด็กว่าผมเพิ่งอัดเด็กว่า อันนี้อัดจงลางอัดไปที่จุดหนึ่งตรงที่ด้ามที่ตรงที่ด้ามที่